ภูชี้ฟ้าสวรรค์บนดินที่คุณต้องไป ยิ่งใกล้เข้าช่วงหน้าหนาวเท่าไหร่ ก็ยิ่งนึกถึงทะเลหมอกอากาศบริสุทธิ์บนยอดดอยท่ามกลางป่าเขา และที่สำคัญเลยก็คือได้สัมผัสอากาศหนาวๆให้ชื่นใจว่าแล้วก็อย่ารอช้าไปนอนชิลรับลมหนาวก็บนยอดที่ภูชี้ฟ้าสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตที่เต็มไปด้วยทะเลหมอกณเชียงรายกันค่ะ ภูชี้ฟ้าเป็นยอดเขาสูงที่สุดในเทือกเขาดอยผาหม่น อยู่ติดพรมแดนไทยลาว ตั้งอยู่ในอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายมีเอกลักษณ์ทางธรรมชาติที่สวยงาม เพราะมีหน้าผาปลายยอดแหลมเป็นแนวยาวที่ชี้ไปบนฟ้าทางฝั่งประเทศลาว เลยทำให้เป็นที่มาของชื่อภูชี้ฟ้านั่นเอง ที่นี่จะอยู่สูงกว่า หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด เมตรเลย และจุดสูงสุดคือบริเวณจุดชมวิว ไฮไลท์สำคัญของภูชี้ฟ้าก็คือจุดชมวิวทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามมาก ด้วยความที่วิวทิวทัศน์ของภูเขานั้น วางสลับซับซ้อนอย่างสวยงามทำให้เกิดเป็นภาพบรรยากาศสวยๆในตอนเช้าที่จะมีทะเลหมอกปกคลุมในหุบเขาด้านล่าง สวยงามราวกับภาพวาดอย่างนั้นเลย และยังสามารถมองเห็นสายน้ำโขงไหลคดเคี้ยว อยู่ท่ามกลางป่าไม้ของฝั่งลาวที่สวยไม่แพ้ที่ไหนๆอีกด้วยในช่วงฤดูหนาวนั้นที่นี่จะฮอตฮิตมากๆและหนาแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาสัมผัสความหนาว ชมทะเลหมอกยามเช้าและดื่มด่ำความสวยงามของดอกชงโคป่าสีขาวที่ออกดอก บานไปทั่วทั้งบริเวณกันส่วนช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคมเส้นทางขึ้นภูชี้ฟ้าจะผ่านซากุระหรือต้นนางพญาเสือโคร่งที่บานชมพูสวยงามไม่ควรพลาดเลย นอกจากภูชี้ฟ้าแล้วในบริเวณใกล้ๆก็ยังมีที่เที่ยวสวยอย่างภูชี้ดาวที่สามารถมองเห็นวิวสวยๆได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา เรียกได้ว่าไม่มีอะไรมาบดบังความสวยเลย หรือภูชี้เดือนที่เหมาะสำหรับกางเต็นท์นอนชมวิวสวยๆในตอนเช้าและตอนกลางคืนก็สามารถนอนดูดาวแบบฟินๆไปเลยในของส่วนร้านค้าร้านอาหารนั้นก็มีเยอะแยะมากมายไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีอะไรทานเลย เพราะมีครบตั้งแต่ร้านอาหารตามสั่งหมูกระทะโรตีไปจนของกินเล่นอีกมากมาย รวมทั้งยังมีขายของที่ระลึกต่างๆอีกด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการหาสิ่งดีๆใหม่ๆมาฝากกันอีกนะคะ